คุณเคยสงสัยไหมว่า blockchain ที่กำลังโด่งดังอยู่นั้นเนี่ย จริงๆ แล้วมันคืออะไร วิดีโอนี้จะไขข้อข้องใจให้คุณภายใน สอง นาที เคยสงสัยไหมว่าสินค้าทางเกษตรกรรมที่เขียนว่าปลอดสารพิษ เช่นผักและผลไม้ มันปลอดสารพิษจริงหรือเปล่า และกระบวนการตรวจสอบเนี่ยโปร่งใสหรือเปล่า มีทางเดียวที่จะรู้ได้คือต้องมีระบบจัดเก็บข้อมูลสินค้าในทุกๆขั้นตอนตั้งแต่ปลูกจนถึงมือเรา โดยข้อมูลจะต้องถูกตรวจสอบโดยคนหลายๆ คน ไม่ใช่องค์กรใดองค์กรหนึ่ง และระบบที่ทำหน้าที่นี้ได้ก็คือซอฟต์แวร์ที่เรียกว่า blockchain blockchain เก็บข้อมูลไว้ในเครือข่ายคอมพิวเตอร์ส่วนตัวของคนทั่วไปที่อยู่ในระบบทำให้เป็นเครือข่าย decentralized ซึ่งไม่สามารถถูกโค่นล้มได้ง่ายๆ เช่น ถ้ามีการแฮ็กก็ต้องแฮ็กคอมทุกเครื่องในระบบ เครือข่ายถึงจะล้มเหลว บล็อกประกอบไปด้วยข้อมูล hash ซึ่งเป็นแถวของตัวเลขและตัวหนังสือ ซึ่งจะไม่ซ้ำกันเลยในแต่ละบล็อก และ hash ของบล็อกก่อนหน้า และเมื่อบล็อกเดิมเต็ม บล็อกใหม่ก็จะถูกสร้างและต่อท้ายกันไปเรื่อยๆ ซึ่งก็คือที่มาของคำว่า blockchain ในแต่ละบล็อกก็จะมีข้อมูล hash ของบล็อกก่อนหน้า ซึ่งต้องเหมือนกันจึงถือว่าข้อมูลนั้นถูกต้อง เพราะฉะนั้นถ้าข้อมูลของบล็อกหนึ่งถูกแทรกแซงหรือปรับเปลี่ยน hash ของบล็อกนั้นจะเปลี่ยนไปทำให้ hash ไม่ตรงกับข้อมูลบนบล็อกถัดไป ส่งผลให้บล็อกถัดไปทั้งหมดใช้งานไม่ได้ ซึ่งนี่ทำให้การแฮ็กข้อมูลทำได้ยากมากๆ เพราะถ้าเปลี่ยนข้อมูลของบล็อกบล็อกหนึ่งก็จะต้องเปลี่ยนข้อมูลของบล็อกต่อๆไปทั้งหมด โดยสรุปแล้วข้อดีของเทคโนโลยี blockchain ก็คือการเก็บข้อมูลที่ถูกต้องและโปร่งใส ระบบถูกทำลายและแทรกแซงได้ยาก เพราะเป็นระบบ decentralized ไม่ต้องมีคนกลาง เช่น ธนาคาร ทนายความ หรือองค์กรต่างๆ ซึ่งช่วยประหยัดเงินและเวลา ในขณะที่ให้ความถูกต้องและโปร่งใสได้มากกว่า ทีนี้เมื่อเข้าใจ blockchain กันแล้ว ก็ขอยกตัวอย่างการใช้งานของ blockchain เพื่อให้เข้าใจได้มากยิ่งขึ้น เมื่อคิดถึง blockchain ก็จะต้องคิดถึง bitcoin ซึ่งก็คือตัวอย่างหนึ่งที่ประยุกต์ใช้ blockchain เพื่อเปลี่ยนแปลงโลก bitcoin ใช้เครือข่าย blockchain ในการเก็บข้อมูลผู้ถือครองเหรียญ แลกเปลี่ยนเหรียญ และการตรวจสอบความถูกต้อง โดยให้คอมพิวเตอร์ของคนทั่วโลกเป็นผู้ตรวจสอบ และจะได้รับค่าตอบแทนเป็นบิตคอยน์ที่ขุดขึ้นมาใหม่หรือสร้างขึ้นมาใหม่นั่นเอง ทั้งหมดนี้ก็เพื่อจุดประสงค์หลักในการป้องกันการแทรกแซงและกำจัดค่าธรรมเนียมของคนกลาง นอกจากนี้เทคโนโลยี blockchain ก็ยังสามารถถูกนำไปใช้ประโยชน์ได้อีกมากมาย เช่น การเก็บประวัติทางการแพทย์ การโอนกรรมสิทธิ์ผู้ถือครองที่ดินและอสังหาริมทรัพย์ การตรวจเช็คความปลอดภัยของอาหาร การบริหาร supply chain การรายงานบัญชีอย่างโปร่งใส และธุรกิจการบริการอื่นๆ อีกมากมายทั่วโลก